นี้ ผมธีรวิทย์ดีธนาสุวรรณรับหน้าที่เป็นผู้บรรยายนะครับ เอาเลยครับมาดูเกมการแข่งขันครับตอนนี้เริ่มแล้วครับเป็นทางด้านทหารอากาศ เอฟซีครับบุกจากซ้ายไปขวาครับยุทธนาแปะมาเป็นจามจุรีเอาอีกแล้วครับดูวางลึกมาลูกนี้ แล้วไถไปผู้สาประตูออกมาไม่เจอบอลครับสุดเส้นตบกลับมาลูกนี้แรงครับแถวสองยังได้อยู่ครับพีมาพบ พีมาพบซ้ายแล้วก็ยัดลูกนี้ไม่ผ่านบล็อกครับแถวสองยังเป็นพีมาพบครับเก็บได้ครับจามจุรีบุกต่อครับขวาแล้วก็ชันแลบลูกนี้โอ้โห เรียบร้อยเลยครับ แม่จังหวะซัดขวาของ ทางด้านจามจุรีครับโอ้โหดูครับจังหวะนี้ครับ เป็นทางด้าน ปราดปีชาครับ โอ้หมายเลขสามสิบสามครับนี่ครับจังหวะซัดด้วยขวาครับปราดปีชาเพชรทองครับ เก็บตกได้บริเวณหน้ากรอบเขตโทษครับจังหวะบอลชันแลบครับ โอ้มาดูภาพช้ากันอีกทีครับ ลพีพัฒน์เอาเลยครับจะสวนกลับมาครับสำหรับทางด้านธนกิจ ธนกิจให้มาที่ธานัทครับธานัทหักข้อมาแล้วก็ในกรอบ แม่หาเหลี่ยมอยู่แน่งๆอีกทียิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โห นี่แหละครับ โอ้จังหวะนี้ต้องชมครับเนี่ยไปพิงอยู่ครับสำหรับทางด้านทศพรครับอู้ก่อนที่จะแปะคืนมาแล้วเป็นถนัดกิจสายตาครับอู้จังหวะนี้ครับวิ่งมาแปะด้วยขวาครับบอลเสียบเสาเข้าไปเลยครับ ตีเสมอแล้วครับสำหรับทางด้านฐานอากาศครับเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับจากถนัดกิจสายตาครับหมายเลขสิบสี่ครับ โอ้จังหวะนี้ต้องดูครับนี่ครับธานัทเปิดยัดเข้ามาครับดูจากภาพช้าขี่ครับธานัทเก็บได้ครับทางซ้ายครับธานัทเข้าช่องลูกนี้แล้วทิติวุฒิ ยิงขวาลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โหนี่ครับ มาทิติวุฒิครับ ตัวสำรองครับที่ลงมาแทนทางด้านยุทธนาจงนอกครับโอ้โหนี่ครับ หมายเลขเจ็ดครับทิติวุฒิงามพรมครับ โอ้นี่ครับแต่งขวาแต่งขวาอยู่แล้วซัดขวาลูกนี้ครับโอ้โหบอล เลี้ยวเข้าเสาเลยครับ ไปครับหัวตูมเดียวแล้วข้างหน้าข้างหน้าเก็บไม่ได้แต่ว่านกหวีดดังครับโอ้โห นกหวีดดังครับเอาละครับโอ้โหเป็นสามคะแนนล้ำค่าเลยครับของทางด้านทหารอากาศ เอฟซีครับ โอ้โหนี่แหละครับ